เรามีความสุขถ้าเราได้ไปถ่ายหนังถ้าให้ผมอยู่บ้านเฉยๆให้ผมดูทีวีผมไม่มีความสุขคิดดูเดี๋ยวผมใช้เวลากี่ปีพอสายจะยอมรับซื้อหนังสรพงษ์ไปฉายแล้วได้ตังค์ ไอ้มึงมานี่เติมตาบอดหน่อยเพราะมึงโดนฟันกูเห็นหมาตัวไหนที่มันกัดเก่งๆมันหน้าแหกทุกตัวเลยพอขึ้นไตเติ้ลมาเนี่ยเปิดหนังมาด้วยผมเดินสูบบุหรี่กำลังจะกลับบ้านนอกอยู่ๆผู้ร้ายออกมาปืนยิงตุ้ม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 มันตกไปในน้ำอุ้มขึ้นมาหมอการเปิดตัวเขาชื่อการใครไปดูโอ้โหหนังไทยนี่ถ้าพระเอกตายตอนจบก็เจ๊งแล้วอันนี้เปิดมาพระเอกโดนยิงตายเจ๊งหนักเข้าไปอีกแต่ปรากฏว่าช่วงนั้นมัน14 ตุลานักศึกษาชอบหนังสไตล์นี้หนังสือทุกฉบับถ้าไม่เขียนถึงเขาชื่อการเชยถ้าใครไม่ดูเชยสมัยนั้นมันยังไม่มีประชาธิปไตยไงทหารใหญ่ให้มันเลียวให้มันจริงคือทำอะไรทำจริงไม่ใช่แบบพระเอกล้างหน้าก็กลัวเครื่องสำอางร่วงของท่านไม่ได้เกาหัวเกาจริงล้างหน้าก็ล้างจริง เล่นคนเลี้ยงช้างใช่ไหมเอกมึงฉี่ได้ไหมอู้ใครจะฉี่ได้ตอนนี้ต้องกินน้ำเย็นๆเอ้ยใครก็ได้ไปเอาน้ำให้เอกมันกูจะถ่ายมันฉี่มึงฉี่นะผ่านข้างหลังมึงอ้วกได้ไหมบอกจะเอาอะไรอ้วกอ่ะไม่มีอะไรอ้วกถ้าจะให้ผมอ้วกต้องเอาเหล้ามาให้ผมกินเพราะเวลาผมกินเหล้าอะไรผมจะอ้วกเฮ้ยใครมีเหล้า <laughs> ไม่เอกกิน3 โมงเย็นละไอ้เฮียเอกเมื่อไรมึงจะเมาเนี่ยเดี๋ยวแดดหมดถ่ายไม่ได้ท่านก็ชอบอย่างเงี้ยคือปี31คนเลี้ยงช้างเนี่ยหลายคนบอกอู้ใครมันจะดูคนเลี้ยงช้างพอดีผมรู้จักหลวงพ่อสมชายก็ไปให้ท่านแผ่เมตตารู้จักหลวงพ่อไพบูลย์วัฒนารโยท่านก็เป็นอาจารย์ของคุณประชามารีนนท์ดีไหมครับคนเลี้ยงช้างทั้งนั้นมันมืดหลวงสรพงษ์ถ้าได้ร้องเพลงจะดี <laughs> ร้องเพลงผมอายุ40กว่าหลวงพ่อจะร้องได้ยังไงบอกไปเถอะเดี๋ยวมีคนเอาไปร้องพอลงมาก็เจอจรัญเมืองลบก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเอาไปแล้วพี่ผมรู้จักเฮียฮอพี่จะร้องเพลงเหรอเรื่องเฮียฮอเดี๋ยวผมบอกเฮียฮอแล้วผมต้องทำไงบ้างเนี่ยพี่ร้องเพลงใส่เทปแล้วส่งมาที่บริษัทเดี๋ยวให้อิทธิเขาดูผมก็ร้องเพลงเก็บตะวันเก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เราก็ชอบเพลงนี้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะมันเป็นเพลงสร้างกำลังใจปรากฏว่าพี่ฟังดนตรีเป็นอ่ะเฮ้ยผมไม่ได้เป็นนักร้องพี่ฟังดนตรีเป็นพี่ไม่ต้องเรียนแล้วร้องเลย <laughs> ร้องเลย ร้องไป9เพลง10เพลงเนี่ยเพิ่งได้มาเนี่ยชื่อเพลงอะไรแล้วแต่ยังไม่ตั้งชื่อเดี๋ยวพี่ลองร้องเล่นๆดูนะก็เลยร้องหัวใจไม่ได้เสริมใยเหล็กไม่ถูกสเปคคู่กันไม่ไหว รสนิยมคนไทยเขา bye bye มันเก่าโบราณพอกดออกมาบอกร้องเล่นร้องสนุกถ้าร้องดีคนไม่ฟังก็เลยไม่ต้องไปร้องใหม่ก็ร้องเล่นวันนั้นก็ได้ไปเลย <laughs> สุริโยไทยเนี่ยไอ้เอกมึงมานี่ดิไอ้แต่งหน้าเอกดูสิเติมตาบอดหน่อยเพราะมึงโดนฟันสมัยนั้นมันไม่มีรักษาตากูเห็นหมาตัวไหนที่มันกัดเก่งๆมันหน้าแหกทุกตัวเลยกูเอามาจากหน้าหมามาใส่หน้ามึง แล้วตอนสุดท้ายมึงจะตายยังไง คนดาบก็ตายด้วยดาบไม่เท่มึงต้องตายด้วยปืนอะไรเงี้ยเขาก็จัดให้แต่ว่าฮาตอนไหนมาทุกคนตายหมดในเรื่องนั้นมาโผล่นเรศวรอีกหมื่นราชตายไปแล้วแล้วทำไมสรพงษ์มาเป็นพระในนเรศวรได้ไงบอกใครจะมานั่งจำมึงได้วะเดี๋ยวมึงเป็นพระคนก็ลืมภาพมึงแล้วแล้วลืมไหม ผมจากเด็กบ้านนอกเรียนแค่ป.4 ทุกวันนี้ท่านมุ้ยโทรหามึงว่างมากวะมาขี่จักรยานกับกูดูหนังกับท่านทุกคืนดู สองทุ่มครึ่งออกมาตี 1ตี 2นั่งกินข้าวต้มท่านต้องภูมิใจที่ผมอยู่คู่กับท่านตลอดทำให้เขามีความสุขวันนี้เอาหลานมาเลี้ยงเดี๋ยวหลานกลับมาเนี่ยมึงจะดูมาคีไหมเดี๋ยวกูพามึงไปดูอีกทีเดี๋ยวรอหลานก่อนท่านหลานมามึงบอกแล้วกันแล้วก็ไปดูอย่างเงี้ยก็เหมือนสองคนแก่ๆอยู่ด้วยกัน